ข่าวดีสำหรับคนปวดข้อและปวดข้อเรื้อรังมาเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีล่าสุดนักวิทยาศาสตร์พบสูตรนมถั่วเหลืองที่ช่วยให้คนไทยลดอาการปวดกระดูก ชาตามแขนขาเดินได้สะดวกหลังใช้เพียง เจ็ด วันผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Ovisure Gold
เราเข้าใจคุณดีนะครับว่าอาการปวดข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันทรมานแค่ไหน จะขยับตัวจะเดินแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่สะดวก เสียงกระดูกนี่ดังกรอบแกรบปวดบั้นท้าย ปวดข้อ ปวดเข่า คุณภาพชีวิตก็แย่ลงครับ ผมกล้าท้าให้คุณเอาไปลองได้เลย แค่เจ็ดวันก็กลับมาเดินได้ ถ้าคุณอยากหาย ผมจะมาบอกว่าต้องทำอย่างไร สามารถมั่นใจได้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีจริงๆ เพราะว่าลูกค้าหมื่นรายเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำ การที่ทานแคลลิฟเป็นประจำทุกวันเนี่ยทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นจริงๆ เขาอยากจะไปไหนเขาก็ได้ไป เขาอยากทำกิจกรรมอะไรเขาก็ได้ทำ ไม่กลับมาเป็นภาระของลูกหลานต่อไป
Ovisure Gold ภูมิใจที่เป็นนมสำหรับกระดูกและข้อที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย ดื่ม Ovisure Gold สองแก้วต่อวันช่วยลดอาการปวดข้อเร็ว เช่น ปวดเข่าปวดหลังปวดกระดูกสันหลังและเพิ่มความยืดหยุ่นในการเคลื่อนไหว ป้องกันการเกิดการสลายลงและกระชับกระดูก Ovisure Gold นมเมล็ดกระดูกได้รับสูงมากมาย ภูมิใจที่เป็นนมที่ช่วยให้ผู้คนหลายแสนคนปรับปรุงระบบกระดูกแข็งแรง พัฒนาคุณภาพชีวิต
อยากแนะนำเลยครับสำหรับคนที่มีอาการปวดเข่าเหมือนกัน ให้หันมาทานนมธัญพืชโอวิชัวโก จะได้ไม่ปวดเข่าเหมือนผมครับ
ลูกก็มาสงสารแม่ ก็เลยไปซื้อ Ovisure Gold เนี่ยมาให้กินลูกวิ่งมาให้เดินด้วย แม่เดินเก่งจัดขนาดปรับความเร็วนะแม่ยังเดินทันเลย
โปรโมชั่นสุดพิเศษลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับลูกค้า เก้าสิบเก้า คนแรก ซื้อนมโอวิสยูโกลสามกล่องรับฟรี หนึ่ง กล่อง ซื้อนมโอวิสยูโกลห้ากล่องรับฟรี สอง กล่อง อย่าพลาดโอกาสที่จะเป็นลูกค้าผู้โชคดีของเรา จะส่งฟรีทั่วประเทศชำระเงินปลายทาง